สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ วันนี้ ผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ มาเยือนมาชมที่เยาวราชนะครับที่ถนนเยาวราชนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับวันนี้ครับ คนจะเยอะแยะเหมือนเมื่อก่อนนะครับ เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยครับคนจะเยอะมากกว่านี้แต่ตอนนี้ ก็พอมีอยู่นะครับไม่ใช่ว่าไม่ค่อยพอมีนะครับนี่เป็นวันปกติธรรมดาเองนะครับ ไม่ใช่วันเสาร์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เป็น ถนนเดินดินของเยาวราช3 วันนะครับแต่นี่เป็นวันปกติธรรมดาครับคือวันอังคารครับที่ผมมาอยู่นี่ครับวันอังคารนะครับ จะพาพี่เพื่อนน้องๆท่านมาดูครับมาชมครับว่าอาหารการกินเป็นไงบ้างครับนี่ครับมีแมงนี้ก็ได้ มีแมงนี้ด้วยครับเนี่ย พวกฝรั่งชอบมากนะครับแบบนี้ครับชาวต่างชาติชอบมากครับแต่คนจีนเนี่ยเท่าที่ดูนี่ไม่เท่าไหร่นะครับเท่าที่ผมยืนดูนี่ครับส่วนมากนี่จะเป็นพวก ฝรั่งหรือแถวยุโรปแถบยุโรปเขาอยากชิมดูว่าเป็นรสชาติยังไงนะครับท่านนี่ครับเยอะ พอสมควรนะครับสำหรับวันนี้ครับคนก็เยอะพอสมควรครับดูสิครับเป็นรถเข็นครับ ไม่ใช่เป็นร้านกันเป็นร้านผลไม้นะครับท่านนี่ร้านผลไม้ที่เดินไปเรื่อยๆนี่ผมจะเดินไปอยู่ตรงนี้คือที่ไหนเนี่ยตลาดเก่าครับท่านตลาดเก่า นี่ครับแถวตลาดเก่านี่นะครับท่านแต่ผมไม่ได้เลี้ยวเข้ามาดูเลยครับเป็นแค่ตลาดเก่าแถวตรงนี้นะครับ แล้วจะเดินไปด้านหน้านี่ครับคือไชน่าทาวน์ครับ ไชน่าทาวน์นะครับเนี่ย เดินไปข้างหน้านี่ก็ใช้ไชน่าทาวน์ จะพาพี่ๆเพื่อนน้องเดินไปดูว่าคนจะเยอะแยะขนาดไหนของกินของขายได้เยอะขนาดไหนก็ดูสิครับแต่ละโต๊ะเต็มไปหมดเลยครับสำหรับร้านค้าร้านอาหารของ ที่เยาวราชนี่นะครับเต็มไปหมดเลยครับคุณครับโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวครับชาวจีน ชาวยุโรป นี่แหละครับเยอะที่สุดครับเพราะว่าเขาว่าปีนี้เมืองไทยเรารู้สึกว่าจะได้นักท่องเที่ยวเยอะที่สุดเป็นอันดับหนึ่งเลย30 กว่าล้านคนครับ32 ล้านกว่าคนครับโอ้โหครับ เพิ่งอัปเดตเมื่อ 2-3 วันก่อนนี่แหละครับท่าน ทีแรกเขาว่า30 ล้านอัปเดตไปอัปเดตมาทีท่าไหนไม่รู้กลายเป็น32 ล้านเยอะกว่าที่ ทุกประเทศในโลกเลยครับที่นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยว พี่ๆเพื่อนน้องท่าน จงภูมิใจนะครับถ้าบ้านเรา มีนักท่องเที่ยวเยอะขนาดนี้โอกาส เรานี่ จะได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวในปีข้างหน้าครับปี 68 ข้างหน้านู่นจะเยอะกว่าเดิมเหมือนกันครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเราทำความดีไว้นะครับ ขอให้พี่ๆเพื่อนน้องทุกท่าน ทำเหมือนเดิมๆเหมือนกับปีที่ผ่านมาเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้เลยครับเราจะได้นักท่องเที่ยวที่เยอะขึ้นมาประเทศเราจะมีเงินเข้าประเทศเยอะ ไม่ธรรมดาเลยครับเยอะมากๆเลยนะครับ ดูสิครับนี่ เดี๋ยวไปเรื่อยๆครับร้านอาหารแต่ละร้านโอเคอยู่นะครับใช้ได้ทีเดียวครับแบบนี้สิครับ ที่นักสะสมเขาต้องเข้ามาเยอะๆเพราะเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยครับบ้านเรา สุดยอดเลยนะครับ ต้องหาแบบนี้สิครับถ้าจะให้บ้านเราเจริญไปเรื่อยๆต้อง มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะๆแบบนี้ละครับ เดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันนะครับท่านผมจะพามาอัปเดตดูอีกรอบหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ คงจะพอกันแค่นี้ก่อนนะครับท่านมัน รู้สึกว่าผมจะเดินไปลำบากแล้วครับท่านเพราะข้างหน้ามันจะแน่นเกินไปครับผมต้องใช้วิธีหนึ่งครับตอนนี้เอามือถือครับ มือถือถ่ายครับไม่ใช่เอากล้องครับต้องเอากล้องมาใหม่ครับ